เป็นสีมงคลแต่ผู้ที่รักษาศีลภาวนา ขอพระมหาพระเมตตากรุณาอุเบกขามุทิตา ในพรหมวิหารสี่ทรงสถิตสถานเสถียรประทานพรแต่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รักษาศีลภาวนาด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ เจ้าค่ะ ตอนนี้หลวงพ่อประทวนหรือท่านพระครูประโชติ บุญญาภรณ์นะเจ้าค่ะ ท่านก็ได้กำลัง อาราธนาบารมีนะเจ้าค่ะ พร้อมทั้งได้ทรงประทานพรด้วยข้าวตอกดอกไม้นะเจ้าค่ะ ได้ทรงปลุกเสก นะเจ้าค่ะ ให้เป็นเบี้ยแก้วจากสวงสวรรค์ ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาสู่ณสถานแห่งนี้ อันเป็นมง วันนี้ เรา งามเป็นเสา นี่ก็คืออีก ส่วนหนึ่งนะเจ้าค่ะยังไม่หมดยังไม่ครบนะเจ้าค่ะก็จะนำมานะเจ้าค่ะสำหรับมา ส่งสร้างศาลาในสถานแห่งนี้และพรุ่งนี้เช้า บารมีแห่งบรมครูเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าถิ่นเจ้าทานนะเจ้าค่ะ แต่เจ้าค่ะวันนี้ ผู้จัดแต่งบายศรี มีทั้งบายศรีนุ่งผมห่มนารายณ์ นะเจ้าค่ะ หรือว่าเทพพนมตามแต่จะสมมุติฐาน